ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันที่ราชบุรีแล้วค่ะ ซึ่งเราใช้เวลาเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ที่แรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือสวนผึ้งไฮแลนด์นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ รอติดตามนะคะทุกคน <laughs> ไม่เปิด โอ้ แดดแรงมาก ที่นี่เขาเหมือนเพิ่งเปิดใหม่เหมือนกันนะ จูนก็ยังไม่เคยมาเลย ป้ายใหญ่มาก ป้ายข้างหน้า เห็นไหมอะ มียีราฟ แล้วก็มีจีราฟคาเฟ่ เราพาไปดูบรรยากาศกันนะ ถามว่าทำไมต้องถักเปีย เราอยากเป็นแบบเด็กทัศนศึกษาอะไรอย่างนี้ <laughs> เมื่อกี้เห็นแบบว่ามีน้องๆเหมือนแบบว่ามาด้วย น่าจะมาเข้าค่ายหรืออะไรสักอย่าง สวยมากค่ะ แบบมีหลายมุมมาก คานิจิวะ <laughs> เรามาที่ญี่ปุ่นกันค่ะ แล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟ ถึงแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็คือมุม สามร้อยหกสิบ องศาของที่นี่ ก็จะเห็นแบบภาพไกลๆ รอบๆสวนผึ้งไฮแลนด์นี้นะคะ ข้างล่างคือแบบมีสวนดอกไม้ด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปกันดีกว่า ตอนนี้นะคะ เราจะเดินไปหาน้องจีราฟ มาแล้ว ถึงแล้ว คือน้องเดินมาหาเลย คือแค่ลงมาน้องก็เดินมาหาเลย อุ้ยน้องหายใจแรงมาก อ้าย
น้องชื่ออะไร
นี่นะคะ น้องชิโยง เพิ่งตั้งเมื่อกี้
ไอโยงขอจับหน่อย
อุ้ยให้จับด้วย
ไอโยง
เอ้ย เอ้ย ลิ้นอยู่ยาวไปแล้ว
You'll be fine, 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 fine. You'll be fine, fine.
เข้ามาในสวนดอกไม้แล้ว ตรงนี้ แบบว่าสวยมาก แต่ว่ามันมีหลายมุมมากเลยอ่ะ เราจะเข้าไปตรงกลาง เราเจอเพื่อนบ้าน มีคนมาเดินเล่นด้วยอ่ะ สามสี เมียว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  เมียว
What can I do? You're so loving and gentle to the core. What can I do when you fill me with happiness and much more? What can I do? You're so stunning, I just can't look away. What can I do? I should know by now you make my day. Never
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักแล้วค่ะ มาดูกันคร่าวๆก่อน นี่ค่ะ ชั้นแรกนะคะก็จะเป็นที่นอนอุ้ยมันมีบันไดด้วยค่ะ เดี๋ยวลงบันไดไปนะคะอุ้ยมีจากุชิอยู่ข้างนอกด้วยค่ะ ทุกคน say hi
Say hi.
<laughs> มีจักรยานอยู่สามคันนะคะ แล้วก็ข้างบนมีดาดฟ้าด้วยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นจากุชิ แล้วก็มีเก้าอี้หน้าบ้านนะคะ
เก้าอี้หน้าบ้าน
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกันที่ตรงนู้นค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่เป็นเหมือนจุดถ่ายรูปของที่พักของเรา เหมือนเป็นโบสถ์ใช่ไหมคะ
เออ เมื่อกี้ไปถามแล้วเขาบอกเป็นห้องประชุมอ่ะ
จบ อ๋อ เลิศมีที่ประชุมด้วย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เหมือนบนดาดฟ้าของหอประชุมที่นี่นะคะ ซึ่งแบบว่าขึ้นมามองมุมได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ นี่ภูเขาค่ะ บอกแล้วว่าที่พักของเราคือแบบว่าอยู่เหมือนกลางหุบเขาเลยอะแถมแบบว่ามีที่ถ่ายรูปเยอะมากสำหรับคนไหนที่แบบชอบถ่ายรูปนะคะ แนะนำค่ะ Aristo Resort Ratchaburi นะคะ
What can I do? You're so loving and gentle to the core. What can I do when you fill me with happiness and much more? What can I do? You're so stunning, I just can't look away. What can I do? I should know by now you make my day. Never mind, will dreams expire? Keep it burning, keep it burning, baby. Got this fire. Hold my hand and don't dare to let go. 'Cause each day, 'cause each day for you, my love will grow. When you're not here, my heart is screaming out your name. Feels like a heart attack, and you can fix the pain.
Without you, I will never be the same again. It's you running through my veins. Your love runs through my veins. Your love runs through my veins. I'll never be the same. Hey, your love runs through my veins. What can I do when you put your hands gently on my
Aristo Resort นะคะ ราชบุรีสวนผึ้งนั่นเอง อยู่ในหุบเขา นี่ คือข้างหลังเราตรงนี้คือเป็นเขาหมดเลย แล้วแบบสไตล์การแต่งบ้านของเขานะคะ จะเป็นแบบว่าบ้านหลังสีขาวๆ มีหลายโซนนะ แต่แบบว่าคือคุมโทน เรียกได้ว่าเป็นคุมโทนสีขาวหมดเลย เรามาในธีมสีขาว แม้กระทั่งรองเท้า ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาน้องแกะกัน ส่วนกิจกรรม มีปั่นจักรยาน
Oh, we're living in the present. Mm, but our mind is in the past, past.
เมื่อเช้าเราเดินไปกินข้าวใช่ไหม เราอะที่พักเราอยู่ข้างเกือบข้างในสุดอะ คือขับรถเข้ามา แต่เมื่อเช้าออกไปกินข้าวข้างหน้า คือแบบว่าขาไปอะมันลงเขาไง มันไม่เหนื่อย แต่ขากลับอะเหมือนขึ้นเขาอะ แต่ดีค่ะ ได้ถือว่าได้ออกกำลังกาย สำหรับใครที่มานะคะ ก็แบบพกผ้าใบมาด้วย เช้าๆตื่นมาวิ่งอากาศดีมาก หนาวมาก ก็คือไม่เปลืองน้ำค่ะ <laughs> คือเอาจริงๆที่พักเขาแบบใหญ่มาก เดินเหนื่อย แต่แบบว่าดีอะ เหมือนแบบส่วนตัวอยู่นะ
You'll be fine, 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 fine. You'll be fine. You'll be fine.
เรามาแบบนั่งซาเล้งดีกว่า โคตรเท่ โอ้ นี่ไงแก
Start living for the moment. Letting go of the past, past.
น่ารักมากอ่ะ คือน้องเดินขึ้นทีละตัว
Start cherishing what you hold dear.
ปิดปิด
And we will make it last.
ปิดปิด
Not off So we can see the beauty in
ค่ะเช้าวันนี้นะคะ ก็มีข้าวต้มหมูสับแอบชิมแล้วอร่อย แล้วก็ไข่กระทะ ขนมปัง ขอกินข้าวก่อนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับทริปสวนผึ้งราชบุรีของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะจ๊ะทุกคน เราจะมาโชว์ผิวไม่ไหม้ของเราด้วย <laughs> บ๊ายบาย
You'll be fine, fine. Baby, you'll be fine.